ที่เคารพ ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่สามสิบเอ็ด ท่านประธานกปปส เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่สามสิบเอ็ด ท่านรองศาสตราจารย์เทพชัยโชครัตน ท่านผู้อำนวยการชวลิตการทเสรีวัฒน์ ท่าน นายอำเภอ โนนสูง ท่านนายอำเภอห้วยแถลง ท่านผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธร ห้วยแถลง ท่านผู้บริหารโรงเรียน คณะครู ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านสสทัศยารัตนเศรษฐ์นะครับ ที่ได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธาน ในงานจัดงานเกษียณอายุมุทิตาจิตให้กับผู้เกษียณอายุราชการของโรงเรียน Non Sungศรีธานีในวันนี้ ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ กรุณามาณที่นี้และ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมงาน ในการจัดงานในวันนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาและโรงเรียนนะครับ ที่ได้ร่วมกันจัดงาน มุทิตาจิตให้กับ กระผม และ คณะ ท่านรองผู้อำนวยการครูและบุคลากร การเกษียณอายุราชการ ก็หมายความว่า ได้ปฏิบัติหน้าที่ ได้ปฏิบัติราชการมาแล้ว เป็นเวลานาน ถ้านับ แต่ละท่าน ที่เกษียณอายุราชการ ก็มากกว่าท่านละ สามสิบ ปีขึ้นไป ผมเองก็ปฏิบัติราชการ ประมาณ สามสิบสี่ ปีนะครับ ท่านรองรัตนาพรวัชริพัฒน์ ซึ่ง ทำหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการ และปฏิบัติงานทางด้านการบริหารงานการเงิน งบประมาณและบุคลากร คุณครูจินตนา เป็นผู้ ปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระมาด้วยนะครับ และ พนักงาน นายอนุพงษ์แก้วอนุพงศ์ ซึ่งเป็นพนักงาน ของโรงเรียน ทั้งหมดนี้พวกเรา ได้ มีความมุ่งมั่น ใน สามสิบ กว่าปีของการปฏิบัติงานนั้น ผมเอง แม้ว่าปฏิบัติงานที่นี่ ประมาณ สิบเอ็ด ปีนะครับ ส่วนรองและนพนั้น ก็ปฏิบัติงานที่นี่ที่โรงเรียน Non Sungศรีธานีมาโดยตลอดตั้งแต่บรรจุเป็นข้าราชการครู เหนือกว่านั้นเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนโรงเรียน Non Sungศรีธานีด้วย ก็อยู่โรงเรียน Non Sungศรีธานีมาเป็นเวลานาน คุณครูจิตนา บรรจุครั้งแรกที่นี่แล้วก็อยู่มา จนกระทั่ง ถึงปัจจุบันแล้วก็ครบเกษียณอายุราชการครับ นายอนุพงษ์นั้นมีประสบการณ์มากกว่าที่จะมา ปฏิบัติงานในโรงเรียน Non Sungศรีธานีจนครบเกษียณอายุราชการในวันนี้ ซึ่งท่าน ได้ทุ่มเทเสียสละ ในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่เอาใจใส่และรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาที่จะให้งานที่รับผิดชอบหรือการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายนั้น
โรตี
ได้มีการพัฒนา
โรตี รับโทรศัพท์ให้หน่อยบอกว่าพี่ถ่ายวิดีโออยู่เมียพี่
และก้าวหน้า มากยิ่งยิ่งขึ้น จนประสบความสำเร็จ
สไลด์ขึ้นเลยรับเลย
จนเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็มาถึงวันนี้ สองท่าน ได้ ขอเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ด้วยการปฏิบัติงานและปฏิบัติงานมาเป็นเวลานานและมีบางอย่างที่จะต้องหยุดนะครับเพื่อพักบ้างเพื่อไป มีงานที่จะต้องทำอย่างอื่นในการที่จะไปดูแลด้วยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติงาน ตลอดมานั้นถึงบัดนี้ งานที่หนักนั้นก็อาจจะได้วางลง ก็เหลือแต่ความภาคภูมิใจ ที่ปรากฏ ย้อนหลังไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ทุกท่านใน ที่ได้เกษียณอายุช่วงนี้ที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกับผมมาแล้วก็ได้ปฏิบัติอย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพและอย่างคุณภาพด้วยณโอกาสนี้ ส่วนผมเองนั้น แม้ว่า เป็นเวลาประมาณสิบหกปี ในการปฏิบัติงาน การอายุราชการนั้นประมาณสามสิบสี่ปีนะครับ ก็แบ่งชีวิตออกเป็นสามช่วงของการเป็นครู ชีวิตของการปฏิบัติงานของการเป็นผู้ช่วย ชีวิตการปฏิบัติงานของการเป็นผู้บริหาร ก็อยู่ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกัน ประมาณช่วงละสิบสองปี ก็ได้ประสบการณ์แต่ละแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่จะเกื้อหนุนในการปฏิบัติงานในแต่ละด้านให้ ให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นอย่างมีคุณภาพและอย่างมีประสิทธิภาพ ได้มาอยู่ที่โรงเรียน Non Sungศรีธานีนั้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สามนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัติงาน ให้ ตั้งใจไว้แต่เดิมว่าเมื่อเป็นผู้บริหารก็จะพยายาม ทำให้ประสบความสำเร็จในการที่จะพัฒนาโรงเรียน การออกมาเป็นผู้บริหารที่มี อายุมาก เพราะว่า ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเป็นเวลานาน ก็ การบริหารโรงเรียนก็บริหารได้น้อยลง นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามมุ่งมั่นว่าเมื่อมีโอกาสก็จะทำให้โรงเรียนนั้นได้รับการพัฒนา ให้เป็นสถานศึกษา ที่ได้รับความเชื่อมั่น ได้รับความไว้วางใจ และ ประการสำคัญที่สุดก็คือได้รับความศรัทธา จากชุมชน จากผู้ปกครอง จากประชาชน ในการที่จะให้ความไว้วางใจในการจัดการศึกษาให้กับเยาวชน ที่จะส่งเสริมและพัฒนาให้เยาวชนนั้นเป็นคนดี มีความสามารถ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ระยะแรกก็ค่อนข้างจะหนักนะครับ ในการทำงานที่จะต้องทำในหลายๆด้านไปพร้อมๆกัน เราก็จะเน้นลงไปที่การเสริมสร้างความสามารถของเยาวชน เป็นหลัก ให้ได้รับการพัฒนา ให้เขาได้มีความสำนึก ในความเป็นคนดี ในความที่จะไม่ประพฤติไปในทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มต้นดีขึ้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ การดำเนินงานนั้น ก็ได้รับ กำลังกาย กำลังใจในการสนับสนุนของบุคลากรในโรงเรียนทุกฝ่ายเป็นอย่างดียิ่ง คณะครูที่โรงเรียนก็ร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่ายในการดำเนินงานในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวก็มีส่วนที่สำคัญ ในการที่จะช่วย ส่งเสริมให้กำลังใจในการพัฒนาครอบครัววันนี้นะครับ ก็จะมี ภรรยาเมื่อสักครู่มีทักมาแล้วนะครับ ท่านอาจารย์สิริวัล เป็นครอบครัวที่คอยกำลังใจนะครับ แล้วก็ครอบครัววาระรัตนะนะครับ ทั้งทั้งตรงนู้นพ่อแม่เมื่อสักครู่ก็มานะครับ ตัวหน่อยได้ไหมครับ ยังอยู่ทั้งคู่นะครับ คุณพ่ออายุ แปดสิบสี่คุณแม่อายุเจ็ดสิบเก้า ครับ ก็อยู่ทั้งคู่นะครับ อบอุ่นนะครับ แล้วอีกอย่างจริงๆก็คือ การได้ให้เด็กได้รับการสนับสนุน